อันนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ <laughs> อัดแล้วอันนี้มีห้องน้ำ
อันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่วง Vlog Coffee and Vlog ที่นะคะได้มาดูห้องใต้ดินแต่ อย่าเพิ่ง นี่คือ playroom
นั่นเป็นประตูออกหลังบ้าน และอันนี้ก็เป็นประตูข้างบ้าน
และนั่นและ
<laughs> แล้วก็
มันอาจเป็น
มาดู
ห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดิน แล้วก็ห้องนอน ห้องจะอยู่ข้างบน
ห้องนอน อยู่ข้างบนอ้าว
นี่เป็นพื้นไม้
พื้นไม้
ไม้สักทั้งหลัง
นี่จะเป็น รูมนะครับ
โอ้ มันไม่จับ อันนี้จะสามารถทำเป็นห้องนอนได้นะคะ
ใช่
นี่เราก็
ครับ และนี่ จะมี สามชั้น
นี่อุ้ย
ว้า ย
ห้องน้ำ แล้วก็อันนี้ห้องนอน
ห้องอ้าวอันนี้ห้องนั่งเล่น
เออ ก็มีอีกห้องหนึ่งไง แล้วแต่ว่าเขา
อันนี้ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนั่งเล่น
ใช่
ห้องนั่งเล่นมีสาม
นี่เป็นพื้นไม้แท้นะคะ นี่
ใช่
ไม้แท้เลยนะ
ครับ
<laughs>